นี่เป็นเรื่องความฝันที่พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้เมื่อ สองพัน กว่าปี พระ พระมเหสีเนี่ย เห็นว่าพระเจ้าปเสนทิโกศล ฝันแล้วทำไงจะแก้ฝัน ก็จะไปเอาแพะเอาแกะมาฆ่า บูชายัญเขาเรียกให้แพะรับบาป
บูชายัญ
พระองค์จะได้อยู่รอด
<chuckles>
ตอนนี้พระนางมัลลิกาเทวีเป็นเหมือนกับเป็นพระราชินีเนี่ย ก็บอกพี่พี่อย่าเพิ่งฆ่าเลย ขอไปถามพุทธเจ้าหน่อยได้ไหมว่าความฝันนี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง กับพระองค์ ไปถึงข้อแรก ก็บอกพุทธเจ้าว่า ฝันเห็นวัวสี่ตัวเนี่ย มันวิ่งคำลนคำรามกันมาทั้งสี่ทิศ จะชนกันแล้วก็ไม่ชน จะมึมมึมมาแล้ว จะชนก็ไม่ชน อันนี้ท่านบอกว่าต่อไป พวกมหาอำนาจ จีน รัสเซีย อเมริกา ฮึมมึมมึมแต่ไม่กล้าทำกันหรอก เพราะอะไร เข็ดขยาด
อ
เพราะรู้ว่าถ้าปืรมาณูลงเนี่ย
ม
สงครามครั้งที่สามเนี่ย มันจะไม่เหลืออะไร
อือฮึ
จะต้องใช้ก้อนหินก้อนไม้ ปากัน นี่ก็เลย บอกว่าพระองค์ไม่เกิดในขณะนี้หรอก แต่จะเกิดในอนาคต อีกความหมายอีกนัยยะหนึ่ง คือพ่อแม่ที่มีอำนาจเนี่ย ฮึมฮึมลูกจะจัดการอย่างนั้นอย่างนี้ แต่แล้วจัดการมันไม่ได้
ไม่ได้
บางทีโดนมันจัดการด้วย
<chuckles>
อ้าว อีกสักภาพหนึ่ง
ตั้งใจฟังนะลูกนาโน
ภาพนี้ ทรงฝันว่าต้นไม้เคยสูงใหญ่ ถึงจะออกดอกออกผล แต่ในคืนนั้นฝันประหลาด ต้นเล็กต้นน้อย ลูกตอนติดดิน ลูกติดดินเลย พระองค์ก็บอกมหาบพิตรไม่ต้องตกใจ ยังไม่ได้เกิดเหตุร้ายกับพระองค์ในบัดนี้ดอก แต่จะเกิดในสมัยมนุษย์ไร้ศีลธรรม ไม่ประกอบด้วยศีลธรรมแล้ว
อื
เด็กผู้หญิงจะมีฤดู
ม
ตั้งครรภ์มีบุตรกันตั้งแต่ เหมือนกับต้นไม้เล็กๆอ่ะ
อือฮึ ๆ
เดี๋ยวนี้เขามีปัญหาเรื่องอะไรรู้ไหม ท้องก่อนวัย
ใช่
กำลังเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติ เพราะว่า เขาก็อ้างว่าเด็กมันกิน ไก่ฮอร์โมนไก่
ฮอร์โมน
มันเลยมี อารมณ์ทางเพศเร็ว แต่ไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่
ยุคนี้ที่มันเสียหายเร็ว เพราะสื่อ โทรศัพท์คุยกันก็แป๊บ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย แชทกันยังไงก็ไม่รู้
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดียวตั้งท้องตั้งครรภ์กันแล้ว นะก็จึงเรียกว่า ต่อไปเนี้ย มันมีแต่อายุน้อยลงน้อยลง โยมแม่มาแต่งงานอายุ ยี่สิบห้า โยมพ่อสามสิบ แต่งงาน เดี๋ยวนี้ไม่เหลือแล้วยี่สิบห้า มีอะไรแม่วัยใสยายวัยซิ่ง
<laughs>
เอาอีกสักภาพเดียวพอ ทั้งหมดนะ มีฝันถึงสิบหกข้อ อ้าว ในความฝันนี้แปลก แม่วัวตัวใหญ่ ไปซุกดูดนมลูก เดี๋ยวนี้ต่อไปนี้ พ่อแม่นี่คอยประจบลูกประจบหลาน ถ้าไม่ประจบ
<chuckles> มันทิ้ง
ไม่ได้อยู่
<chuckles>
อยู่ไม่ได้อย่างที่วัดที่เราเมื่อเช้าเนี่ย
เออ
โอ้มันเหลือเชื่อเลย
มันก็เกินเปล่า
มีลูกสาวคนหนึ่งจบปริญญาโท ใช้แม่ซักผ้า แม่ก็บอกโอ๊ยไม่คิดถึงบุญคุณเลยแม่ส่งเรียนมาจนจบได้ปริญญาเนี่ย น่าจะมาซักให้แม่ มันเถียงว่าไง แม่บุญคุณใครจะมีมากกว่ากัน แม่มีหน้ามีตาเขาลือกันว่าลูกสาวแม่เรียนจบ
อ๋อ
ได้ปริญญา
มันทวงบุญคุณ
นี่ไม่ใช่บุญคุณของฉันเลย
<chuckles> มันทวงบุญคุณ
ที่ให้กับแม่ มันกลับตาลปัตรกัน
<chuckles>
เอาละเอาย่อๆขอแค่นี้ วันนี้เทศให้พรหลายรอบ
เจ้าค่ะ
ไม่เทศหลายคณะ
<laughs>
ข้างในไปเที่ยวกันแล้วยัง
เจ้าค่ะ
ฮะ
ยัง ยังไม่ได้
ไปแล้ว
ยัง
ถ้าใครยังมีเวลาไปก็เข้าไปชมข้างในสวยมาก
เจ้าค่ะ
มีแลนด์มาร์คแคคตัสมี น้ำสวนลุงเจ้าของสวนนงนุชมาช่วยออกแบบ
อ๋อ เจ้าค่ะ
เดี๋ยวพี่จะทำบุญเชิญใส่ขันได้เลยนะครับ ใครยังไม่ได้รับยันอันเล็กบอกได้เลยนะครับ
ถ้าใครยังไม่ได้ปฏิทิน
ได้แล้ว
หยิบได้เลย